ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบแปด ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สามารถบุกไปเอาชนะทีมที่ฟอร์มร้อนแรงอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้ได้ถึงถิ่น สองประตูต่อศูนย์ และสามารถหยุดสถิติชนะรวด ยี่สิบเอ็ด นัดของคู่อริร่วมเมืองลงได้สำเร็จ โดยในครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปดู ห้า สิ่งสำคัญในเกมดาร์บี้แมตช์ในครั้งนี้กันครับ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง แมนยูหยุดสถิติสุดโหดของแมนซิตี้ที่ชนะมา ยี่สิบเอ็ด นัดรวด อย่างที่ทุกคนทราบกัน แมนเชสเตอร์ ซิตี้ภายใต้การคุมทัพของเป๊ป กวาร์ดิโอล่า คือทีมที่ร้อนแรงที่สุดบนเกาะอังกฤษในช่วงเวลาที่ผ่านมา หลังจากที่พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง ยี่สิบเอ็ด นัดรวด แต่ในดาร์บี้แมตช์เกมนี้ สถิติที่พวกเขาได้รักษามาอย่างยาวนาน ต้องถูกทำลายลงด้วยฝีมือทีมคู่อริร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ซึ่งแมนยูในเกมนี้ แม้จะบุกมาเยือนด้วยฟอร์มการเล่นที่เป็นรองแมนซิตี้อยู่มาก แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่เป็นรองแมนซิตี้เลยคือหัวใจและศักดิ์ศรี ที่สำคัญพวกเขาไม่เกรงกลัวแมนซิตี้เลยแม้แต่น้อย ก่อนที่ในเวลาต่อมา พลพรรคปีศาจแดงจะจัดการสอนเชิงว่าที่แชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแบบอยู่หมัด สองประตูต่อศูนย์ เรื่องที่สอง ดีนเฮนเดอร์สันพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ คือหนึ่งในกุญแจสำคัญในเกมรับของแมนยูในวันนี้ จากการที่ดาบิดเดเคอาร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมจำเป็นต้องเดินทางกลับประเทศสเปนบ้านเกิด เพื่อไปดูแลภรรยาที่เพิ่งคลอดลูกคนแรกของพวกเขา ทำให้มันเป็นการเปิดโอกาสให้กับดีนเฮนเดอร์สันได้ลงทำหน้าที่ในบิ๊กแมตช์ในเกมนี้ ซึ่งดีนเฮนเดอร์สันแสดงให้เห็นถึงความนิ่งที่เกินวัย แม้ทีมจะโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเกมรุกโหมกระหน่ำใส่อย่างหนัก แต่เขาก็ไม่แสดงอาการเหวอหรือสร้างความผิดพลาดในเกมรับให้เห็นเลยแม้แต่น้อย และก็ไม่แน่ ถ้าดีนเฮนเดอร์สันยังโชว์ฟอร์มได้ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็มีโอกาสเหมือนกันที่เขาจะสามารถยึดตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งมาจากดาบิดเดเคอาร์ได้อย่างถาวร เรื่องที่สาม เกมรับของแมนยูในวันนี้คือกุญแจสำคัญสู่ชัยชนะ อย่างที่แฟนบอลทุกคนรู้กันดี แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่า คือทีมที่ขึ้นชื่อในเรื่องของเกมรุกว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้อย่างดุดันเป็นอย่างมาก โดยในฤดูกาลนี้ไม่มีเกมใดในบ้านที่พวกเขาไม่สามารถทำประตูได้เลยแม้แต่เกมเดียว ซึ่งแมตช์นี้มันเป็นแมตช์แรกที่มีทีมที่สามารถหยุดขบวนแนวรุกอันดุดันของแมนซิตี้ลงได้ และมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นคู่อริร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมรับของปีศาจแดงในเกมวันนี้สามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองหน้า นักเตะทุกคนในทีมช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ทั้งทีม และเล่นเกมรับได้อย่างมีระเบียบวินัย แถมยังไม่แสดงข้อผิดพลาดให้เห็นเลยแม้แต่น้อย ข้อที่สี่ แมนยูของโซชาสามารถเอาชนะทีมจากบิ๊กซิกได้แล้ว โดย แปด เกมก่อนหน้านี้ในศึกพรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ไม่สามารถเอาชนะทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้ เลสเตอร์ ซิตี้ ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล เชลซี และสเปอร์ได้เลยแม้แต่เกมเดียว โดยแบ่งเป็นแพ้ไปถึง สาม นัด และเสมอไป ห้า นัด เริ่มจากการแพ้สเปอร์คาบ้าน หนึ่งประตูต่อหก เปิดบ้านเสมอเชลซี ศูนย์ประตูต่อศูนย์ แพ้อาร์เซนอลคาบ้าน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เปิดบ้านเสมอแมนซิตี้ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ บุกไปเสมอเลสเตอร์ซิตี้ สองประตูต่อสอง บุกไปเสมอลิเวอร์พูล ศูนย์ประตูต่อศูนย์ บุกไปเสมออาร์เซนอล ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และบุกไปเสมอเชลซี ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ก่อนที่ในเกมล่าสุด พวกเขาจะสามารถปลดล็อกชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จจากการบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ สองประตูต่อศูนย์ และเรื่องสุดท้าย น่าเสียดายที่ก่อนหน้านี้แมนยูทำแต้มหลุดมือไปแบบง่ายๆ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ปล่อยคะแนนสำคัญหลุดมือไปทั้งในแมตช์ที่เสมอกับคริสตัลพาเลซ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เสมอเวสต์บรอม หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เสมอเอเวอร์ตัน สามประตูต่อสาม และแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อสอง โดยรวมๆแล้วมันมากถึง เก้า คะแนนเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากว่าพวกเขาสามารถเก็บคะแนนเหล่านั้นได้ จะทำให้ในตอนนี้ แมนยูจะมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้น และปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ คือพวกเขาเป็นทีมที่รักษาฟอร์มการเล่นได้ไม่คงเส้นคงวา โดยจะเห็นได้จากที่พวกเขาสามารถแพ้ทีมบ๊วยของตารางได้แบบคาบ้าน และในเวลาเดียวกัน พวกเขาก็สามารถบุกไปสอนเชิงจ่าฝูงที่ฟอร์มร้อนแรงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ถึงถิ่นเช่นกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับในแมตช์นี้กันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ